สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับนาย weeradact Suksuwan นะครับ กับช่อง YouTube เรียนรู้เรื่องรถยนต์นะครับ วันนี้ เราจะมา เรียนรู้เรื่องอะไรกัน นั่นน่ะสินะ ก็เป็นคำถาม แย่เล่นนะครับผม วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของ ยางรถยนต์นะครับยางรถยนต์ มีใครในที่นี้ที่เข้ามาฟัง ยังไม่รู้จักยางรถยนต์บ้างครับ น่าจะไม่มีเนาะ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีนะครับเพราะว่าทุกคนก็อยู่กับมันทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นยางจักรยานยางมอเตอร์ไซค์ ยางรถยนต์ หรือแม้กระทั่งท่านไม่มีรถอย่างที่ผมกล่าวมาเลยนะครับในการเดินทางท่านก็ยังต้อง พึ่งพา ความปลอดภัยจากยางรถยนต์อยู่นะครับ ยางรถยนต์มีกี่ประเภทบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะรู้กันนะครับยางมีกี่ประเภทมีดอกยางชนิดไหนบ้างนะครับแล้วก็ลักษณะยางแก้มยางเนี่ยบอกอะไรเราบ้าง นะครับ ทุก ข้อสงสัย เรื่องยางนะวันนี้จะได้รับการ แก้ไขนะครับท่านจะทราบแน่นอนนะครับ มาดูว่ายาง อย่างที่พูดไปคงไม่มีใครไม่รู้จักนะฮะแล้วยางมันทำหน้าที่อะไรบ้าง นั่นสินะ น่าคิดนะยางมีหน้าที่อะไรบ้างนะหน้าที่ของยางรถยนต์นะครับหลักๆเลยก็คือนะครับรับน้ำหนักบรรทุกนะครับ น้ำหนักตัวรถ เพราะว่าอะไรฮะ น้ำหนักของรถทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่ ยางใช่ไหมฮะอยู่ที่ยางนะทีนี้ นอกจากน้ำหนักตัวรถแล้วเนี่ยเมื่อท่านบรรทุก สิ่งของนะครับหรือแม้กระทั่งตัวท่านเองนะครับที่เวลาขึ้นไปนั่งขับเนี่ย ยางเองก็ต้องรับน้ำหนักของท่านด้วยนะครับ ลำดับต่อมาข้อที่2หน้าที่ของยางนะครับก็คือการ เปลี่ยนทิศทางนะเปลี่ยนทิศทางท่านจะต้องคุมรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวยูเทิร์นใช่ไหมฮะ หรืออาจจะถอยหลัง ใช่ไหมครับ คงไม่มีใครขี่ตรงไปอย่างเดียวเนาะ มีไหมฮะ รถของท่านตรงอย่างเดียวเลย คงไม่มีนะครับไม่มีเป็นไปไม่ได้นะครับก็ต้องมีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับแล้วก็ ประเด็นถัดมาเรื่องที่3ก็คือการถ่ายทอดแรงขับเคลื่อนนะครับและก็การหยุดรถนั่นเองนะครับ ถ่ายทอดแรงยังไงครับเครื่องยนต์ก็หมุนไปใช่ไหมครับ ส่งถ่ายไปยังเกียร์ไปยังเพลากลางไปยังเฟืองท้าย นะครับส่งผ่านไปยัง ล้อนะล้อก็ตะกุยขับเคลื่อนไปนะครับก็พาตัวรถหมุนไปนั่นเองนะครับรวมถึงขณะที่รถวิ่งไปแล้วเนี่ยเมื่อต้องการหยุดรถนะ ยางก็มีหน้าที่เป็นแรงเสียดทานกับพื้นถนนนะครับช่วยให้รถหยุด ได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับรักษาการทรงตัว ประเด็นต่อมานะครับในข้อที่4นะครับข้อที่4ก็คือลดแรงสั่นสะเทือนกับพื้นถนน ข้อนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะถ้าท่านนึก ย้อนไปให้ดีนะฮะท่านที่เคยขี่จักรยานเนาะ ถ้าท่านเอา ยางออก เนาะ จักรยานเนี่ยไม่มี อุปกรณ์ซับแรงสั่นสะเทือนเนาะ ไม่มีโช้ค <coughs> เพราะฉะนั้นแรงที่กระเทือนเนี่ย มันก็จะส่งผลโดยตรงนะถ้าท่านเอายางออกนะ กรณีที่ท่านใส่ยางเนี่ยก็ ยางก็จะช่วยยืดหยุ่นแรงไว้ให้ยืดหยุ่นแรงไว้ให้นะ จากพื้นถนนที่ขรุขระนะครับสั่นไปมาไปมายางก็จะช่วยซอฟไว้ให้นะ ช่วยซอฟไว้ให้ นะ อ่ะรู้หน้าที่ของยางแล้วเนาะ รู้หน้าที่ของยางแล้ว มาดูเรื่องของ ส่วนประกอบยางส่วนประกอบของยางบ้างนะ ส่วนประกอบของยางท่านคงจะนึกออกนะยางเส้นหนึ่งเป็นรูป วงกลมนะครับในตัวของถ้าเราตัดท่อนเนี่ยก็จะได้รูปครึ่งวงกลมลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะมีเรื่องของ <coughs> ที่อยู่ด้านนอกครับ <coughs> ที่อยู่ด้านนอกที่เราเห็น ตลอดเลยเวลารถยนต์จอดอยู่ เขาก็เรียกว่า แก้มยาง แก้มยาง ถัดจากแก้มยางขึ้นไปนะ ลักษณะดูเหมือนไหล่ผมนะด้านนอกที่เราเห็นเนาะ ด้านนอกที่เราเห็นก็เป็นแก้มยาง ขึ้นมาอีกหน่อยนึง ตรง มุมของยางเนี่ยเขาเรียกว่า ไหล่ยาง ยางก็มีไหล่ด้วยเนาะเหมือนเราเลย ไหล่ยางนะ ส่วนด้านบนด้านบนของหน้ายางที่เป็นดอกนะ อาจจะหล่อๆหน่อยคล้ายๆผมเนี่ย <laughs> ดอกสวยๆงามๆนะ อันนี้เขาเรียกว่า หน้ายาง หน้ายาง ทีนี้หน้ายางมีส่วนประกอบอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กัน ในตอนต่อไปเนาะ ทีนี้เมื่อเรารู้จักแก้มยางไหล่ยางแล้วก็หน้ายางแล้วใช่ไหมครับ ก็ส่วนที่อยู่ล่างสุดที่ติดกับขอบล้อครับ ส่วนที่อยู่ติดกับขอบล้อเขาเรียกว่า ขอบยาง ขอบยางขอบยางก็มีหลายชนิดอีกนะขอบยางขอบลวดหรือขอบยางใช้ผ้าใบนะเพื่อลด น้ำหนักนั่นเองนะฮะ มารู้จักกับ ส่วนประกอบของยางแล้วนะฮะก็ไปดูเรื่องของโครงสร้างกันบ้างนะโครงสร้างในที่นี้ผมจะแนะนำเรื่องของโครงสร้างของยางเรเดียลเนาะ โครงสร้างของยางเรเดียลโครงสร้างของยางเรเดียลเนี่ย ประกอบไปด้วย ดอกยางเมื่อกี้ครับที่เป็นหน้ายางที่มีดอกลวดลายต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อยางนะเนื้อยางตรงนี้ครับที่จะบอกว่ายางหมดดอก หรือยังสามารถใช้งานได้เนี่ยเขาพิจารณากันที่เนื้อยางตรงนี้เองนะครับ <coughs> ใต้เนื้อยางลงไปเนี่ยใต้ดอกของดอกยางเนื้อยางไปเนี่ยเขาเรียกว่า ผ้าใบเสริมความแข็งแรงนะผ้าใบเสริมความแข็งแรงตรงนี้เองก็มีตั้งแต่4ชั้น6ชั้น8ชั้นเป็นต้นนะยิ่งผ้าใบ หลายชั้นก็จะยิ่งแข็งแรงนะครับรับน้ำหนักได้มากนะน้ำหนักได้มากต่อล่างลงไปอีกครับล่างลงไปอีก ใต้ก็เรียกว่าเข็มขัดรัดยาง เข็มขัดรัดยางก็คือตัวเป็นตัวประคองหน้ายางแล้วให้รักยางรักษารูปทรงเอาไว้ นะฮะเข็มขัดรัดยาง ใต้เข็มขัดรัดยางเข้าไปอีกนะก็เรียกว่าโครงยางโครงยางก็รักษาสภาพ ของ รูปทรงของยางเอาไว้นะไม่เกิดแรงกระแทกเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ต่อมาก็คือขอบยางอย่างที่บอกที่ติดกับขอบล้อที่อยู่เข้าไปใน ขอบล้อเนี่ย ให้มันสามารถอยู่ ยางกับล้อเนี่ยอยู่กันได้ ไปด้วยกันได้เขาเรียกว่าขอบยางนะครับ รู้จักโครงสร้างแล้วเนาะ รู้จักโครงสร้างแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องของประเภทของ ดอกยางบ้างประเภทของดอกยางบ้างเราก็คงจะ เห็นแล้วนะได้เคยได้ยินแล้วนะ ยางเรเดียลยางหมุนทางเดียวยางหมุนสองทางอะไรประมาณนี้นะทีนี้เราก็ไม่รู้จัก เรื่องนี้กันนะเรื่องของดอกยางแบบสองทิศทางอย่างเงี้ยหมุนด้านไหนก็ได้ครับ เราจะใส่ยังไงก็ได้ในกระทะล้อให้มันหมุนไปทางไหนก็ได้ ยางชนิดนี้ข้อดีของมันก็คือ เราสามารถสลับยาง แบบไหนก็ได้ล้อไหนไปไหนก็ได้ ย้ายตำแหน่งได้หมดเลยนะครับขึ้นอยู่กับ ความประสงค์ของหรือความต้องการของเรานะครับสลับซ้ายไปขวา เมื่อสลับจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเนี่ยยางก็จะหมุนกลับทางใช่ไหมครับ ยางชนิดนี้ก็สามารถทำได้เนาะ ประเภทที่2ก็ดอกยาง ทิศทางเดียว อันนี้สังเกตง่ายๆเลยนะดอกยางทิศทางเดียวเนี่ยส่วนใหญ่ลวดลายของดอกยางก็จะพุ่งไปด้านใดด้านหนึ่งนะพุ่งไปด้านใดด้านหนึ่ง ยางแบบนี้เนี่ยเวลาเขาจะสลับนะครับ ก็สลับเฉพาะด้านหน้าข้างขวา ก็ไปไว้ด้านหลังข้างขวาหลังข้างขวาก็จะไปอยู่ข้างหน้า ประเด็นก็ พูดง่ายๆก็คือ ยางข้างซ้ายก็สลับด้วยกันกับหน้ากับหลังข้างขวาก็สลับกันเองกับหน้ากับหลังแค่นั้น นะครับสามารถทำได้ ลักษณะอย่างนั้น นะครับก็ไม่เหมาะที่จะสลับจากซ้ายไปขวาเพราะจะทำให้ยางเนี่ยหมุนกลับทางนะก็ส่งผลให้การเกาะถนนเอ่ยการรีดน้ำเอ่ยเนี่ย ทำได้ไม่ดีพอนะครับตามการออกแบบนะครับ ส่วนที่4ก็คือดอกยางแบบไม่สมมาตรนะดอกยางไม่สมมาตรเป็นอย่างไรเราก็เห็นว่าดอกยางที่แบบไม่สมมาตรเนี่ย ลักษณะของดอกยางเนี่ยจะมีซีกด้าน ซ้ายกับซีกด้านขวาเนี่ยดอกยางจะไม่เหมือนกัน ลักษณะของดอกยาง ละเอียด อีกซีกนึงจะเป็นดอกยางที่เรียบง่ายนะครับตอนนี้ก็ไว้สำหรับแก้ปัญหาเรื่องของการ รีดน้ำการเกาะถนนสีหรือลดระดับเสียง แล้วก็สามารถที่จะรับแรงตอนเข้าโค้งได้ด้วยนั่นเองครับก็เป็นยางที่ใช้ความเร็วรถสูงๆนะครับที่สามารถเข้าโค้ง ในความเร็วสูงๆได้นั่นเองนะครับ <coughs> มาดูแบ่งตามประเภทบ้างครับแบ่งตามประเภทก็มีเยอะนะฮะยางนะครับที่เราคุ้นเคยกันก็คืออะไรครับพวกรถยนต์นั่งใช่ไหมรถยนต์นั่งอย่างเช่นรถเก๋งรถกระบะของเราหรือแม้กระทั่งรถ SUV 4 ประตูเนี่ยก่อนนี้ก็อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับแม้กระทั่งรถ บัส รถบรรทุกนะก็นี่ก็ยางเป็นอีกประเภทหนึ่งหรือรถโฟล์คลิฟต์ นะยางพวกนี้ก็จะเป็นแยกออกมาอีกหนึ่งประเภท ยางรถแทรกเตอร์ ยางมอเตอร์ไซค์นะแม้กระทั่ง ยางเครื่องบิน ยางเครื่องบินด้วยนะฮะแล้วก็ยางพวกเครื่องจักรใน เหมืองเครื่องจักรในเหมืองอันนี้ก็คนละชนิดกันในวันนี้นะ หลักๆใหญ่ใจความก็จะมาเรียนรู้ของใกล้ตัวก็พอนะของใกล้ตัวก็พอ ในตัวเราคืออะไรฮะ พวก รถยนต์นั่งทั่วไปเนี่ยที่เราเห็นกันตามท้องถนนทั่วๆไป <coughs> ทีนี้เมื่อกี้เรารู้จักไหลยางแล้วเนาะ เอ้ยไม่ใช่เอ้ย ติดกันไหลยางก็คือแก้มยางแก้มยางในแก้มยางนี่ก็จะมีตัวเลข เยอะแยะเลยนะครับมันบอกอะไรเราบ้าง มันบอกอะไรเราบ้าง เรามาเรียนรู้กันนะบอกอะไรเราบ้าง ก่อนอื่นเลยก็คือ <coughs> อักษร ที่ มันขึ้น ว่า205 ทับ 75 R14 109 ทับ 107 Q 8 PR อย่างเงี้ย เลขเหล่านี้บอกอะไรเราบ้าง เรามาดูกัน ตัว205หรือ195หรือ225ที่พวกเรามักจะนิยมใช้เนี่ยมันก็จะบอก ความกว้างของหน้ายาง ความกว้างของหน้ายางอันนี้เป็นหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะ บอกว่ายางเนี้ยมีหน้ากว้างเท่าไหร่ หน้ากว้างเท่าไหร่ ส่วนของ slash ทับ75เนี่ยนั่นหมายถึงอัตราส่วนเปอร์เซ็นต์ ของแก้มยางครับของแก้มยางที่เขาเรียกว่าซีรีส์75นี่หมายถึงว่า 75% ของความกว้างของหน้ายางนะ สมมติหน้ายางเนี่ยกว้าง เท่าไหร่ฮะ20 มิลใช่ไหม200 มิลยกตัวอย่างเช่น200 มิลนะ 75% ของ200 มิลก็เท่าไหร่ ก็180นะ ก็แก้มยางก็สูงประมาณ180 มิลนั่นเองนะฮะง่ายๆถ้ายาง205นะยาง 75 ของ 205 ก็ 153.75 มิล ประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัว R ต่อมานะ 75R เนี่ยก็เรื่องของโครงสร้างยางยางชนิดเรเดียลนั่นเองนะตัว R ย่อมาจากคำว่าเรเดียลนะครับ ส่วน 14C นะ 14C แยกออกมาเป็นตัวเลข 14 ก่อน ตัวเลข 14 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของกระทะล้อนั่นเองนะ แต่ส่วนใหญ่ทุกท่านคงจะติดตั้งล้อแม็กใช่ไหมปัจจุบันนี้ล้อแม็ก 14 10เนี่ยแทบจะไม่มีแล้วนะในรถยนต์ทั่วๆไปเนี่ย เพราะว่าสมรรถนะเครื่องยนต์เนี่ยมันมีสมรรถนะที่สูงขึ้น มีความเร็วสูงนะก็ต้องการล้อที่มีขนาดใหญ่เบรกที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เมื่อมีเบรกขนาดใหญ่กระทะล้อก็เลยต้องใหญ่ตามไปนั่นเองนะฮะก็จะเห็นว่าทุกวันนี้ก็เริ่มส่วนใหญ่ก็จะเริ่มที่ 16 แล้วนะฮะ16 16 C C เนี่ยก็จะบ่งบอกว่ายางประเภทนี้ใช้ในการขนส่งนะก็ต้องไปเปิดคู่มืออีกทีนะว่าตัวย่อแต่ละชนิดเนี่ยใช้ชนิดอะไรนะชนิดอะไร ส่วน 109นะ109/107Q ตัวต่อมาเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับดัชนีในการรับน้ำหนักของยางกรณีล้อเดี่ยว ถ้าล้อเดี่ยวเนี่ยรับน้ำหนักได้เท่าไหร่อันนี้ก็เป็นตารางด้วยนะครับถ้าเป็นส่วนคู่เลขคู่หลัง 107 เนี่ยก็กรณีที่เป็นล้อคู่ กรณีที่เป็นล้อคู่นะก็มีน้ำหนักรองรับได้เท่าไหร่นะก็เป็นที่น่าสังเกตว่าถ้าอยู่ล้อเดียวๆเนี่ยน้ำหนักต่อล้อเนี่ยก็สามารถรับน้ำหนักได้เยอะกว่านะฮะอย่างยกตัวอย่างเช่น 109 เนี่ยครับก็สามารถรับน้ำหนักได้ล้อละ 1,030 กิโลกรัมต่อเส้นนะแต่ถ้าใช้รหัส 107 นะถ้าไปใส่ในล้อคู่นะถ้ายางชนิดเดียวเส้นเดียวกันเนี่ยไปอยู่ในล้อคู่เนี่ยก็จะรับน้ำหนักได้แค่เส้นละ 975 กิโลกรัมต่อเส้นนั่นเองนะฮะยกตัวอย่างเช่นรถ6ล้อนั่นเองนะส่วนตัว Q เนี่ยตัว Q หรืออาจจะเป็นตัวย่อตัวอื่นๆก็ได้นะอันนี้ก็จะบอกความเร็วสูงสุดที่ยางนั้นสามารถรับได้นะความเร็วสูงสุดในการใช้นะตัว Q ก็สามารถขับได้สูงถึง 160แน่160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปกติเราขี่ถึงไหมฮะเมื่อก่อนผมก็ขี่ได้เนาะปัจจุบันนี้ก็หันมาขับประหยัดมากกว่านะหันมาเน้นขับประหยัด แล้วก็ปลอดภัยมากกว่านะเนื่องจากว่ายิ่งขี่เร็วเท่าไหร่นะเงินในกระเป๋าผมก็ยิ่งหายไปเท่านั้น <laughs> ใครกระเป๋าหนักก็ไม่ว่ากันเนาะคนปล่อยให้คนกระเป๋าหนักไปผมกระเป๋าไม่หนักพอนะผมก็เน้นขี่ประหยัดไปเรื่อยๆนะส่วนของ 8 PR เนี่ยอัตราเทียบเท่าชั้นผ้าใบนะมีผ้าใบถึง 8 ชั้นด้วยกัน8 PR นะ 6 PR อะไรประมาณนี้ก็บอกถึงชั้นผ้าใบนะฮะจบไปแล้วนะเรื่อง ลักษณะของตัวเลขด้านขอบยางนะฮะ ตัวเลขยางขอบยางเป็นไงครับ รู้จัก ยางตัวเลขกันแล้วเวลา ท่านจะไปซื้อก็จะได้ดูได้ง่ายจะมีอีกหนึ่งตัวเลขครับที่ท่านจะต้องรู้จัก มันนะครับในการไปเลือกซื้อยางนะ ก็คือเลขที่เป็นเลข4หลักนะยกตัวอย่างเช่น 3 BA 1211อย่างเงี้ย 3 BA 1211เนี่ย 3 BA หมายถึงอะไรครับ 3 BA นี่หมายถึงรหัสโรงงานที่ผลิตนะว่า ผลิตที่โรงงานที่ใดนะครับส่วน1211 12ตัว2ตัวแรกเนี่ยคู่แรกที่อยู่คู่หน้าเนี่ย ก็จะบอกว่ายางเนี่ยผลิตในสัปดาห์ที่เท่าไหร่ของปี นะปีหนึ่งก็มี52สัปดาห์เนาะ เราก็มาคำนวณเอาถ้าเป็น12แสดงว่าสัปดาห์ที่12ของปี10 สัปดาห์ที่12ของปีก็ เฉลี่ยแล้วก็ประมาณเดือนมีนาคมนะผลิตที่เดือนมีนาส่วนเลข11ด้านหลังนี่ก็เป็นปีคศนะฮะปีคศ ถ้าปัจจุบันนี้ก็เป็นคศ2522ใช่ไหมครับ ก็เลขข้างหลังก็จะเป็น22นะก็เป็นยางที่ผลิต ในปีนี้นะครับในปีนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เผื่อว่าไปเลือกซื้อนะไปเลือกซื้อจริงแล้ว อันนี้ก็มีประโยชน์ว่าเวลาท่านเลือกซื้อยาง มือสองสักเส้น เพื่อจะมาใช้งานนะครับท่านจะได้รู้ว่าอายุยางไปเท่าไหร่ละแต่ส่วนของยางใหม่เนี่ยเท่าที่ผมไปได้รับการฝึกอบรมมาจาก บริษัท นะครับก็เขาบอกว่ายางเนี่ย จะเริ่มนับอายุเนี่ยจริงๆแล้ววันที่เราใส่นะครับ เราใส่ในตัวรถนะครับแล้วก็นับไปจนถึง4ปีด้วยกันนะเขาสามารถรับประกันได้4ปีไม่จำกัดระยะทางเลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะต้อง มีปริมาตรของดอกยางเนี่ย สูงกว่าค่าที่กำหนดเพียงพอนะในโอกาสต่อๆไปก็ค่อยมาแนะนำวิธีการดูอีกนะว่าจะดูยังไงว่ายางหมดหรือไม่หมดนะหรือว่าแค่ไหนควรจะใช้ หรือแค่ไหนควรจะถอดทิ้งนะ แต่อย่าลืมนะครับ4ปีนะครับไม่ได้จำกัดระยะทางนะ ยางเนี่ยรับประกันทั้ง4ปีไม่จำกัดระยะทางแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ต้องมีดอกยางเนี่ยมากกว่า ปริมาณที่เขากำหนดนะ ปริมาณที่เขากำหนดเดี๋ยวผมจะแนะนำต่อไปนะ เรามาดูตำแหน่งของสะพานยางตรงนี้ฮะที่เราจะดูว่ายางเราหมดอายุหรือยังนะอยู่ยังนะตำแหน่งสะพานยาง ที่ไหล่ยางก็จะมีรูปสามเหลี่ยม ชี้เข้าไปด้านใน ตรงด้านในที่ร่องยางร่องแรกครับก็จะมีแท่งนูนๆอยู่ วิธีการวัดก็คือว่าเมื่อมีแท่งนูนเนี่ยก็ขยับจากแท่งนูนเนี่ยออกไป 10 มิลลิเมตรแล้วก็วัดความลึกที่เหลืออยู่นะ ถ้าวัดความลึกได้ น้อยกว่า 2 มิลลิเมตรนะ2 มิลลิเมตร นั่นถือว่ายางหมดอายุแล้วนะ ยางหมดอายุแล้ว นะแต่ถ้ายางยังเยอะอยู่เราใช้งานน้อยมาก เราก็อาจจะต้องดูโครงสร้าง ตัวอย่างอื่นเพิ่มเติมนะเช่นการแตกลายงาของยางนะการ บาด ตามร่องรอยฟุตบาทหรือกระเบื้อง ลักษณะของดอกยางมีอะไรตามหรือเปล่านะประมาณนี้ใช้ในต่อพิจารณาว่าเราจะใช้ยางเส้นนั้นต่อไปหรือเปล่านะครับไปหรือเปล่า นะ แล้วก็ประมาณนี้นะครับในการเลือกใช้ ยางแล้วก็ลักษณะคุณลักษณะของยางนะครับคุณลักษณะของยาง สรุปแล้วก็คือการเลือกใช้ยางรถยนต์เนี่ยก็ควรเลือกขนาดยางให้เหมาะสมกับขนาดของกระทะล้อนะครับ จะได้ มีพื้นที่หน้ายางเนี่ยได้เต็มที่นะครับบางคนก็แม้เลือกกระทะล้อใหญ่มากนะแล้วใส่ยางขนาดเล็ก ไหลยางกลายไปเป็นหน้ายางไปด้วยเลย อันนี้ก็เพื่อความสวยงามของแต่ละบุคคลนะก็ผมก็ไม่แนะนำเนาะ จะทำให้การความคงทนของยางเนี่ยก็ลดลงไปอีกนะแล้วก็การเลือกความกว้าง ของกระทะล้อเนี่ย <coughs> ก็ต้องเลือกให้เหมาะสมด้วยนะ ยาง วง14ไปใส่ กระทะ15เนี่ยก็ ใส่ได้ก็แปลกแล้วนะใส่ได้ก็แปลกแล้ว <laughs> แล้วก็ยางชนิด tubeless นะที่เขาเรียกว่า tubeless ก็คือยางไม่มียางในยางเรเดียน อันเนี้ยถ้าเปลี่ยนทุกครั้งเนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยน ศรยาง หรือบ้านเราเขาเรียกว่าไส้ไก่เนาะไส้ไก่ทุกครั้งนะเพราะว่า มีโอกาสรั่วซึมได้ง่ายมีโอกาสรั่วซึมได้ง่ายครับ ส่วนของ การเติมลมผมแนะนำเรื่องการเติมลมอีกสักนิดหนึ่งนะการเติมลมยางนะก็มีทั้งลมอ่อน ลมพอดีแล้วก็ตึงจนเกินไปฮะก็ดูลักษณะง่ายๆนะถ้าลมอ่อน เป็นไงฮะ ตรงกลางเวลาสัมผัสถนนเนี่ยมันจะบุ๋มลงไปเงี้ยฮะ มันจะบุ๋มไม่สัมผัสถนน มันก็จะโดนสัมผัสอยู่ถนนโดยด้านข้างแค่ตรงนี้ฮะ ยางข้างซ้ายด้านนอกและด้านในของยางเนี่ยก็จะสึกหรอเป็นผิดปกติ สึกหรอเร็วเกินไปสมมติสองข้างเนี่ย แต่ถ้าตึงเกินไปเป็นไง ยางจะแข็งก็จะสัมผัสอยู่แต่ตรงกลางครับ หน้าสัมผัส ของผิวถนนก็ เหลือน้อย นะความปลอดภัยในการเบรกก็ ระยะการเบรกอาจจะเพิ่มขึ้นอีกนะแล้วก็รวมถึงการสั่นสะเทือนที่ มาเนี่ยก็ทำให้สั่นสะเทือนจนเกินไป ขาดความนิ่มนวล ขาดความนิ่มนวล ช่วงล่างอะไรก็อาจจะสึกหรอเร็ว ไปด้วย สึกหรอเร็ว ทางที่ดีก็ใส่ลมให้พอดีเสมอ ก็จะกินเต็มหน้า ยางก็สึกหรอเสมอพร้อมๆกัน พอพร้อมๆกัน มีทริคเทคนิคอีกนิดนึงครับในการขับประหยัด หรือขับทางไกลนะก็อยากจะแนะนำว่าให้เติมลมยางเนี่ยตึงกว่าปกติสัก 2-4 ปอนด์นะเพื่ออะไรครับ เพื่อลดการยืดหยุ่นของหน้ายางแก้มยางนะครับ เวลายางอ่อนหรือยางพอดีเวลาวิ่งทางไกลยางก็ขยับตัวตลอดก็เกิดความร้อนสะสม ยางก็อาจจะ มีความร้อน หรือมีโอกาสแตกได้ง่ายเติมให้ตึงอีกสักนิดนึงและกรณีที่ยางตึงเข้ามาอีกสักนิดนึงเนี่ยก็มีข้อดี อีก2ประการด้วยกันนะหนึ่งก็คือ ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมนะ ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมนะครับ สองก็คือ ยังไงฮะ ป้องกันการลื่น ได้ดีนะกรณีถ้าท่านวิ่งไปแล้วเจอฝนตกทันทีทันใดนะป้องกันการเหินน้ำได้ดีนะฮะแต่อย่าตึงมากนะอย่าตึงมากนะถ้าตึงมากท่านก็จะสูญเสียความนิ่มนวลไปด้วยนะครับอันนี้ฝากไว้นะครับเป็น ทริคเล็กๆนะที่ผม ใช้เป็นประจำในชีวิตประจำวันของผมเวลาผมเติมลมเนี่ยผมก็จะเติมให้ตึงกว่าค่ามาตรฐาน ที่ทุกคนส่วนใหญ่จะเติมอยู่เสมอนะ 2-3 ปอนด์นะครับก็ ประมาณนี้ครับการ ดูแลบำรุงรักษายางนะครับก็อย่าลืมเอาไปปรับใช้นะฮะปรับใช้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้กับผมนาย weeradact Suksuwan นะครับขออนุญาต จบ การนำเสนอโอกาสหน้าเจอกันเรื่องอะไร ติดตามกันต่อไปนะครับกดติดตามไว้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ